มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็น เวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ OPPO F17 และ F17 Pro ครับยืนยันเปิดตัวแน่ๆเลยในวันที่ 2 กันยายนนี้พร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 30 วัตต์และกล้องมาพร้อมกับระบบ AI ให้มาถึง 6 ตัวในเครื่องเดียว สแกนนิ้วมือบนหน้าจอครับนอกเหนือจากข่าวที่ 1 แล้วเรายังมีข่าวที่ 2 ด้วย ซึ่งจะพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi 10T Pro ครับใครที่สนใจก็ดูกันแบบจบๆคลิปกันไปนะครับหลังจากที่มีเบาะแสต่างๆนะครับหลุดออกมาสักระยะหนึ่งแล้วเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OPPO F17 Series ล่าสุด OPPO ประเทศอินเดียก็ได้มีการเผยกำหนดการการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับโดยจะเปิดตัวในวันที่ 2 กันยายนนี้ OPPO F17 และ F17 Pro ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอดีไซน์จอ เจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอครับที่เรียกว่า Dual Punch Hole Display ซึ่งมีการเจาะรูกล้องหน้าไว้ถึง 2 ตัวครับฝาหลังมีความเงางามแบบ Tech Tone ครับให้แบบสัมผัสถึง 2 แบบด้วยกัน มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวบนฐานสี่เหลี่ยมของเขาซึ่งจุดเด่นก็คือตัวเครื่องมีความบางเพียงแค่ 7.48 มิลลิเมตรเท่านั้นสำหรับสเปคของ OPPO F17 และ F17 Pro เนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.43 นิ้ว ติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ใต้หน้าจอครับที่เรียกว่า Hidden Fingerprint และรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 30 วัตต์ VOOC Flash Charge 4.0 นะ 5 นาทีก็ใช้งานได้ถึง 2 ชั่วโมงแล้วถือว่าใช้เวลาในการชาร์จไม่มากเท่าไหร่นะครับในเบื้องต้นนะคาดการณ์ว่า OPPO F17 จะมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 662 จับคู่กับ RAM 6 GB ROM หน่วยความจำ 128 แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์กล้องให้ความคมชัดที่ 16 ล้านพิกเซลครับ แต่ถ้าใครต้องการความสะใจกว่านั้นก็คือ OPPO F17 Pro ครับ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio P95 จับคู่กับ RAM 8 GB ROM หน่วยความจำ 128 แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์กล้องหลังมากขึ้นนะครับที่ 48 ล้านพิกเซล ซึ่งคาดว่าราคาเปิดตัวราวๆ 25,000 รูปี หรือประมาณ 1,500 บาทครับ OPPO F17 และ F17 Pro จะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ต้องมาติดตามในวันเปิดตัวในช่วงหน้า ถ้าหากเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ
17 Pro. OPPO Camera Phone.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่เราเท้าความไปในช่วงต้นคลิปเนาะมาพูดถึง Xiaomi Mi 10T Pro นะครับ ได้มีการหลุดภาพยืนยันแล้วว่าจะมาพร้อมกับกล้องให้ความละเอียดชัดที่ 108 ล้านพิกเซลคาดว่าจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ พร้อมกับค่า refresh rate หน้าจออยู่ที่ 144 Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ซุปเปอร์เรือธงของ Xiaomi นะครับที่มีการเปิดตัวไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีเบาะแสเรือธงรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Mi 10T Series ที่อาจจะมีมาเพิ่มในการทำตลาดของ Xiaomi ครับจากการรายงานระบุว่า Xiaomi จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงเพิ่มเติมอีกชื่อหนึ่งก็คือ Mi 10T Mi 10T Pro และ Mi 10T Lite สำหรับการวางจำหน่ายทั่วโลกพร้อมกับเผยสเปคดีไซน์ของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ออกมาให้เราได้ทราบกันก็คือรุ่นท็อปสุดของเขาก็คือ Mi 10T Pro ว่าหน้าตานั้นจะเป็นยังไงเอามาเรียกน้ำย่อยให้ดูก่อน Xiaomi Mi 10T Pro จะมาพร้อมกับกล้องที่มีความคมชัดถึง 108 ล้านพิกเซลเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับ นอกจากนี้ยังคาดการณ์ว่า Mi 10T Pro นั้นจะใช้งานหน้าจอที่มีค่า refresh rate ถึง 144 Hz แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์ด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีการยืนยันข้อมูลจากทาง Xiaomi รวมถึงข้อมูลเพิ่มเติมของตัว Mi 10T Mi 10T Lite ออกมา ตรงนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย